เดี๋ยวเอานี่ไปย้ายก่อน หลวงพ่อจะเอาไปแล้วไปย้าย มันจะล่ม ภาพไปใส่ ตั้ง
เออคุณมั่นอยู่แล้วประเด็น
นั่นของเก่าวะ
ครับ
เอานี่ข้าวโพด
ครับผม
อัน เดี๋ยวพอได้ติดตามไปดอก
หากุญแจนะ
อันหาหาหาพ่อยืนบ่
ครับหมองเก้าอะแหละ
อ๋อ ไอ้คิวจะมานั่งยางบังกล้องพ่อ อันเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขี่รถใหญ่ลงไปน้ำก้นดอก
ครับ
จังได้ขึ้นมาไว้อะนะอันย้ายมันไปหมดมือเนาะ ไปอัน คือน้ำเพิ่นบ่ได้เพราะว่าต้องมีงานเฮ็ดทางบ้าน อีหยังแน่นั่นเนี่ย
ฮะ
โอ้เพิ่นสัมภาระเพิ่น สำบายแล้วเนาะบัดนี้มีอันนั้นแล้วเพิ่นเฮียแตกเฮียแตนออกยาย
หาจำน้ำบ่เห็น
ฮ้อน หาหยัง
กุญแจ
แจหยัง
กุญแจรถเนี่ย
เอา อันคือใส่อันนั้นอยู่ คือใส่การ์ตูนอยู่แม่นลูก ตุ๊กตาการ์ตูนอยู่บ่แม่นบ่
ใส่แล้วมันเอาออกมันรู้เพราะมันมีอ่ะนะ
ถ้าว่ามันหายากเด้อมันน้อย
ตูนเจ๊
ถ้าอันเฮาใส่มันเห็นอยู่มันสิหาเห็นอยู่ เพราะว่าอัน มันน้อย เอาแบบนี้ถ้าตั้งถ้าพอแล้วอันบัดนี้เห็นแล้วเอามาห้อยห้อยไว้มันจังสิหาง่าย
ผมว่าใส่พ่วงแล้วว่าใส่เอาใส่ได้รถ
เออ พอเด่นเอามาปั๊บพอเด่นสิห้อยไว้เลย โอ้ยไฟจังได๋เฮ็ดดับได้หั่น
เห็นอยู่ไวๆ
นี่นี่พอถ่ายคลิปอยู่พอถ่ายคลิปไอ้ตั้งอยู่ มันนั่นบังกล้องพวกลาเข้ากล้องหลายแล้ว ยายเพิ่นหากุญแจรถอยู่เพิ่นหลงหม่องไว้ไสบุญ อยู่บ่นอนหาแล้วบ่
หาแล้ว
ไปหลงว่างไว้ไสบุแล้วนะ ตาหมากเตอเมือกหาหมดแล้วบ่ เพิ่นนั่น หลงกุญแจรถเจ้ากุญแจรถสามล้อไปไว้ไส กำลังพากันหาอยู่
เห็นก็เมื่อกี้นี่
เขียนแบบไปว่างไว้ใส่
เอาแต่ว่าไปซ่อมรถนั่นแหละไปซ่อมรถก่อน
แต่บ่รู้ว่าวางไว้ไส
ที่ที่รถไปก่อน
มันก็อยู่อยู่ในรถพุ่นบ่ซั่น
บอกว่านี่สิไปอยู่หาอย่าถอดกลางคืนจังถอดถอดกุญแจ
มันก็สิบ่อยู่ในรถพุ่นบ่ซั่น
เวลาสิไปแล้วยังถอด
ต้องต้องหลงหม่อง กุญแจมันน้อยๆนึงเนาะ แจสามล้อ สิเห็นบ่เนาะบาดนี้เนาะ แก่เพิ่นก็ได้น้อยนึง
แม่บอกบ่ฟังแม่ว่าอย่าสิไปถอดออก
เออ เพิ่นได้กล้วย ไปกิน เพิ่นลงหม่องเพิ่นสิใส่ถุงถุงส่งถุงเสียหาหมดแล้วบ่ตั้ง โอ้เพิ่นเอาพริกน้อยไป เบิ่งยายเพิ่นเอาหยังไปกินแหน่
เขา
อืม เออ
สิได้ไปก็บ่ได้ไปง่าย
ลงหากุญแจบ่เห็น โอ้ยแดดแม่ยาย คือสิเอาคักแต่ว่าอยู่ในหั่นป่าเนาะ
อืมอ้าวขนาดได้ไปก็เป็นลมแท้แน่นอนมึงเอารถมึงไปแล้วมึงฟ้าขึ้นมาโลด
เออ ผมก็สิ
ฮ้อนลมบ่ได้ท่อเลยนะ
ผมก็สิไปถ่ายคลิปยายจักหน่อยแล้วผมก็สิขึ้นมาเฮ็ดเวียก
มันจะเอาไปได้บ่ล่ะรถมันคือจังขับ
ไปจอดไว้ทางนอกแล้วผมย่างเข้าไป
อืม
พี่เราของทางโค้งพู้นแหล้ว
อืม
ย่างไปเอาบ่ได้เข้าไปทางในเด้ผมผมบ่กล้าบุกเข้าไปเดะ
มันแล้ว
เออรถมันสิขูดสีมันแพงๆ ผมจอดไว้ผมก็สิย่างเล่นไปกับคิวแล้วหาแนวใส่หัวใส่หางไปเอา ใส่หมวกใส่หยังไปมันสิเห็นบ่ล่ะตั้ง
เดี๋ยว
อันเพิ่นสิลงหม้องนะจักสิลงหม้องไปหม้องใด ประเด็นก็เป็นหลายเที่ยแล้วแบบนี้ ลงหม้องกุญแจ ย่างไปไสแหน่
ย่างออกมาแล้วบ่ได้งานเสียบรถเลย
แต่ว่ากุญแจพอเด่นมันมันใหญ่ซั่นเด้มันหาเห็นง่ายอันนี้
แล้วใส่การ์ตูนแล้ววะ
เอาเว้นเอาเว้นก็ย่านมันไปเรียนย่านมาคิวไปเรียนย่านมันไปดึงออกอีก
บัดนี้อันเฮ็ดตะกร้าใส่นี่ไว้เด้อ เอาตะกร้าน้อยๆมาใส่นี่เอาวางไว้นี่ บ่ต้องเอาลงจากรถ มันน้อย
ถอดพับรถตัว
อืมมันหายากแล้วมันอันนั้น มันอันมันน้อย หากุญแจรถ
บ่ได้ไปดอกว่านะ
กุญแจอื่นก็ใส่บ่ได้บ่ต้องไปปั๊มไว้บ่เนี่ยบัดนี้หมู่รุ่นเข้าไปนั่นปั๊มไว้หลายๆดอกสองดอกพุ่น หาเห็นบ่
ตอนอยู่ในเฮือนล่ะบ่มีมันเปิด
จกเบิ่งดีๆจกเบิ่งคักๆดอกน้อยๆหนึ่ง
มันพักมันคือบ่ใส่
แก่มันก็พวงใหญ่อยู่แก่มัน
บ่
แม่น
มันสิหาเห็นง่ายดอกซั่น
เอาผมนั่งอยู่หั่นผมยังถือออกมาอยู่ออกมาเสียบใส่รถ
แสดงว่าลงหม้อง
เดี๋ยวมันคือบ่เห็นน่ะในลูก
โอ้ยมันเหียจังวะมันหายตัวได้จัง
ลงลงหม้อง
ผมว่า
ลงหม้อง หาแม่คิวหาซอยแม่ หาซอยยายแม่
พี่เจ๋
โอ้ยนั่นกุญแจตู้
หาแล้วอยู่หันมันบ่มีหานี่ก็หาแล้วมันบ่มี มันก็บ่มี
ไปนี่ย่างมาเที่ยวตะบางกล้องพ่อดิเดี๋ยวนี้ เออมาย่ำก้นพ่อพี่แหม คนหนึ่งหากุญแจอยู่บ่เห็นนั่น หลังตู้มื้อนี้บ่ได้เอาค้างไว้บ่ หลังตู้ หากุญแจรถพี่น้อง
น้ำสายแขนหากระลงก็ได้ค่ะ
เฮ็ดสายแขนอยู่ไส
อยู่นี่นั่งอยู่นี่นะ
นั่งอยู่นี่ก็สิวางอยู่แถวนี้ละ อยู่บ่นอนหาคักแล้วบ่บ่นอน
บอกแล้วขึ้นไปบนน้ำ
บ่ มันต้องอยู่แถวนั้นล่ะ ต้องวางไว้ทางผ้าห่มผ้าเกียร์น่ะ ข้อยก็เป็นหลายเที่ยได้ใหญ่แบบนี้ ข้อยก็ <laughs> งงไก่ตาแตกคือกันลางเที่ยอยู่ในถุงเจ้าของก็ยังบ่เห็นคือกัน สิไปขุดมันแซงมันสิได้ไปบ่บุบัดนี้ หากุญแจบ่พ้อ
โอ้ย
เบิ่งตรงโซ่งลูกเตี้ยเตี้ยมันสลดลง
เบิ่งหลายรอบแล้ว
มันขาดมันบ่
เบิ่งหลายรอบแล้ว จับมันก็หูมันมีอันนั้นกลมๆอยู่เนาะ ถามมันกิ้วร่วนรอถามมันดู
รอบเตอมันบ่ได้ถึงบาทไปฮ่ามึงอีเจ้ากัน
ย่างมาอยู่
มันมาอยู่มันเอาขนมเฮาเนี่ยมันมันบ่ได้ มึงได้กุญแจรถอยู่บ่เกี้ยว อ่า ว่าบ่เห็นมันว่าบ่เห็นดอกมัน
เอาจักรยานไว้เออบ่ต้องเล่นจักรยาน
ต่อแล้ว
เออ จักรยานไปพอเล่นรักหนีจากก็บ่เห็นเลยเด้อ
ตาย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 
สาดบ่ได้ปกติตั้งหื้อสาดบ่
บ่นะประเด็นมันก็นั่งเฮ็ดอยู่นี่เด้ นั่งมันก็จับกุญแจมันโลด
พวงมัน
จับกุญแจผมก็ไปเสียบไปเลย
พวงมันเป็นสีดำหมดบ่
ไปเบิ่งอยู่ในอันบ่อนเอาตะไคร้หะนะ อย่าไปดึงตะไคร้เลยลงบ้างไปพร้อมหะนะ
อืมไปเบิ่งดู เพิ่นลืม หากุญแจ โอ้ยตาก็มัวบ่เซา
น้องมาเศร้าบ่ดู
บ่ตาแดงอยู่
ขอนับ
ตาไคร้
ขอบเคาะ
ใส่มันเป็นไดดอกมัน โอ้มันหาง่ายอยู่มันมีอันนี้เนี่ย
ครับ
อ่าบัดนี้อัน เอาเห็นแล้วยายเห็นแล้ว
เอามาดิเอ้ย บี้ บี้
พับข้อเสียลงดีๆเด้อ พับเองเด้อเป็นบ้าวเด้อพับเอง พับเองพับเอง โอ้ยเนาะ เห็นแล้วเห็นแล้วไป ประตูงับไปซื่นบ่
อืม
คือว่าเอาหมวกไป
อุ้ยแต่หันก็เอาสิตาย
เออ
ห่มหันเอา
<coughs> คือกันกับผมคักบ่มักใส่หมวกนี่
ใส่หมวกใส่
คิว
ผ้า
เดี๋ยวไปขึ้นรถบ่
ก็หันใส่หน้า
ไปไปขึ้น ยายแม่นตัวนี้บ่เอาขึ้นได้เด้อ
หืม
หมามันเอาขึ้นแล้วนะแม่นตัวนี้บ่ ไป ยายเพิ่นสิพากันไปอันนั้นเอา อันนั้นแม่นหยังเอาใส่คอ
ผ้าปิดปากครับ
อ๋อ ไล่ทหารอย่างดีเท่เป็นหยังไป
ถ้าขี่น้ำลุงผู้เดียว
มาบ่ต้องไปถ้าไปนำพ่อ
เออ ลุงสิเอารถไงไปยังวะ
ขี่รถแอร์เย็นซ้ำมันตัวไปยืนอยู่ทางหลังพ่อเพีย มันบังกล้อง ว่าได้อัน ที่คิ้วเขาดูแล้วกล้องนั่นน่ะ ไป เอาไปตัวเดียวบ่มา
เออ
เออไป ได้มันไปแล้วเอาบาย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  ไปแล้วพี่น้องเพิ่นไปขุดมันแซง ยายเดี๋ยวยังสินำก้นเพิ่นไป เออ